สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัททิยา เย็นฉ่ำ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องโลมาสีชมพู นั่นตัวอะไรมีสีชมพูอยู่ในทะเล ในทะเลลูกโลมากำลังกินนมแม่ มันเอาปากซุกลงไปที่ท้องแม่แล้วดูดนมอย่างเอร็ดอร่อย ตู้ม ลูกโลมากระโดดน้ำตามที่แม่สอน มันสะบัดหางกระโดดขึ้นไปเหนือน้ำแล้วหายใจเข้าเต็มปอด เสียงเรือคุ้นๆเรือแล่นผ่านมาพวกเรารีบว่ายไปใกล้เพราะบางครั้งชาวประมงใจดีโยนปลาที่จับได้มาให้กิน เสียงของโลมาในฝูงดังขึ้น แม่ลูกจึงตามเสียงไป โอ้โห ที่นี่มีปลาเยอะแยะเลย ใช่แล้วจ้ะ เพื่อนๆในฝูงจึงส่งสัญญาณมาบอกพวกเราไง แม่โลมาบอก ลูกโลมาเห็นตัว ลูกโลมาเห็นโลมาตัวอื่นมีสีสันสดใส แม่จ๋าทำไมหนูถึงตัวดำปิ๊ดปี๋แบบนี้ล่ะจ๊ะ แม่โลมายิ้ม แม่โลมายิ้มตอบเมื่อลูกโตขึ้นผิวของลูกก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูเองจ้ะ วันหนึ่งขณะที่ลูกโลมากำลังว่ายน้ำหาอาหารเขาก็เห็นบางสิ่ง เอ๊ะ นี่ตัวอะไรนะ กินได้หรือเปล่านะ อย่ากินนะจ๊ะ แม่โลมารีบห้ามลูกน้อย นั่นคือถุงพลาสติกที่คนทิ้งลงทะเล หากกินเข้าไปเราก็จะตายได้นะ พวกโลมาไม่อยากอยู่ในทะเลแห่งนี้อีกต่อไป เพราะมองไปทางไหนก็เห็นแต่ขยะ โลมาพยายามว่ายหลบหลีกขยะ แต่ทันใดนั้นเองอวนเก่าๆบางหนึ่งก็ลอยมาพันลูกโลมาแม่จ๋าช่วยหนูด้วย ขณะ นั้นเรือลำหนึ่งแล่นผ่านมาพอดี แม่โลมาจึงกระโดดขึ้นเหนือน้ำเพื่อขอความช่วยเหลือแม่ เมื่อคนขับเรือเห็นก็รีบดึงอวนออก ให้ โลมาส่งเสียงวี้ดวี้ดเพื่อขอบคุณ คนมากมายเห็นภาพการช่วยเหลือลูกโลมาในอินเทอร์เน็ตจึงชวน กันมาดูชาวบ้านและนักท่องเที่ยวต่างช่วยกันเก็บขยะ ทะเล แม่จ๋าเราไม่ต้องย้ายไปที่อื่นแล้วใช่ไหมจ๊ะ แม่โลมายิ้ม ใช่จ้ะ หลายปีผ่านไปลูกโลมาเติบใหญ่และเปลี่ยนสี เป็นสีชมพูแล้วในฝูงโลมาพากัน แหวกว่ายในท้องทะเลอย่างมีความสุข